คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ เกิดขึ้นที่ประเทศจีนค่ะ เรียกได้ว่าเล่นไม่รู้เรื่องจริง ๆ หลังจากที่เด็กชาวจีน 3 คนไปจุดไฟใต้ท้องรถค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ทำให้รถเนี่ยไฟไหม้ 4 คันรวดเลย ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกันนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถแห่งหนึ่ง ในเมืองตงกวนมณฑล “กวางตุ้งของจีน ในภาพเนี่ยเราจะเห็นเด็ก 3 คน ยืนด้อมๆมองๆ
เอ้า
แล้วก็ก้มไปใต้ท้องรถตอนแรกก็เข้าใจว่าจะก้มไปเก็บของ แต่สักพักหนึ่งมาพร้อมกับควันไฟเนี่ยนี่คือจุดแล้วนะคะ
ครับ
คือมีทั้งควันแล้วก็มีทั้งไฟถามว่าน้องทำอะไร ตั้งใจจะจุดไฟที่เป็นกองหญ้าใต้ท้องรถ ทีนี้พอไฟมันเริ่มลุกคุณผู้ชมทำยังไงโอ้โห
อืม
ดับไม่ได้แล้วค่ะทีนี้ หญ้านี่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ พอติดไฟแป๊บเดียวเนี่ย ไฟลุกลาม มีคนพยายามเข้ามาช่วยเอาน้ำมาฉีดเอาถังดับเพลิงมาฉีด
โอ้ยตายแล้ว
แต่มันห้ามไม่ได้จริงๆ แล้วที่สุดไฟลามไปติดรถคันอื่นอีก 4 คัน ทีนี้จากการสอบสวนพบว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้เนี่ยมาจากเด็กทั้ง 3 คน เห็นกองหญ้าแห้งอยู่ใต้ท้องรถ แต่ด้วยความเป็นเด็กจึงเอาไฟแช็กเนี่ยไปจุดหญ้าแห้ง แล้วก็ดับไม่ได้ทำให้เกิดเหตุแบบนี้ นี่คือภาพหลังจากที่เพลิงวอดแล้ว เบื้องต้นตำรวจก็ได้เรียกตัวผู้ปกครองของเด็กมารับทราบค่าเสียหายที่ต้องช่วยกันรับผิดชอบนะคะ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ควรทำ大家都不应该这么做的，因为太危险了อันตรายมากๆเลยนะคะ อย่าหาทำนะ
อืมครับ
เล่นไม่รู้เรื่องจริงๆ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนค่ะ
โอ้